ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านแฟนคลับแฟนช่องพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับ <coughs> แอดเองนำภาพแฟนคลับแฟนช่อง ไปตามตัวเลขแนวทางเลขทะเบียนบ้านของพ่อจอยพี่น้อง โอ้ FC แหลกร้องมาหลายครับพี่น้อง FC ว่าเอ๊ะเจ้าจะไหนคือบ่ถามทะเบียนบ้านแล้ววันนั้นน้ำแนวว่าซั่น จะไหนจะคือบ่ถามทะเบียนบ้านแล้วน้ำแหน่ผู้ใดคอมเมนต์มาก็ได้ เดี๋ยวแอดจะพาเขาไปสอบถามเพิ่นพี่น้องแต่ยินข่าวเมื่อคืนน้อง FC ว่า ปล่อยแนวทางออกไปแล้ว <coughs> เมื่อคืนนี่ ฝันดีดีสันแล้ววะ แต่ว่าพ่อก็สิบ่ซื้อดอกว่าซั่นพ่อได้บอกแล้วว่าซั่นแล้ววะ ถ้าพ่อซื้อมันสิบ่ออกแล้ววะให้ FC เขาเจ้าได้ซะแล้ววะจังซี่นะแต่ว่ารอบที่ผ่านมาเขาเจ้าถือนำเล่าหลายเด้อพี่น้อง3113ผู้ใดมาแวะบ้านเราเราก็บอกว่าสุขุสุขคน อย่าลืมซื้อในเด้อ3113ว่าซั่นแล้ววะ มันก็ออก31รอบนี้พี่น้อง FC ชุดต่องวด พี่น้อง FC พอเพิ่นให้มาแต่คือ ตัวนี้พี่น้อง นี่พี่น้อง นี่คือรูปแบบแนวทางของพ่อจ่อยที่ให้มา วางหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่ละ หมู่บ้านนี่ แต่ว่าแอดหาบ่ได้เอาทะเบียนบ้านลงสั่นแล้วว่า เพราะว่า FC เขาจะสอบถามเรื่องทะเบียนบ้านมาหลาย ว่าแล้วเขากางตรงกลางเต็นท์อิหยังอยู่บ้านน่ะคือบ่เอาทะเบียนบ้านมานำว่าซั่น ท่านว่าเราเสียอยู่ในบ้านก็คือบ่เอาทะเบียนบ้านมานำว่า มื้อนี้เลยสิมาตามให้พี่น้อง FC อีกรอบหนึ่ง ไปตามตัวเลขแนวทางของพ่อจ่อยเนาะพี่น้องเนาะ หามีหยังเพิ่มเติมขึ้นมา วันมือไว้ออกมืออื่นนะพี่น้อง เหลือเวลาอีก1 วันสันนี้เราอ่ะ ไปบอกไปจากกับพ่อจอยครับก่อนอื่นฝากกดไลค์ฝากกดแชร์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ คนผู้นี้ถ้าแม่นได้ฝัน แม่นแม่นเด้อพี่น้อง ขอให้ได้ฝัน แต่ว่าโดนๆเราสิฝันเทื่อนึง โดนๆเราสิฝันเทื่อนึง แล้วก็แม่นไปบอกไปจากกับพ่อจอยครับ สวัสดีคุณพ่อ
ครับครับครับสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีคุณพ่อ <coughs> โอ้ยเพชรเพชรจะมาหุงจิ
โชคดี เก็บตำห้องกินข้าวเที่ยง
โอ้
<laughs> แล้วเสร็จแล้วสำเร็จ
กินข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงตอนบ่าย 3นี่
งาน
ไอ้ยา
เขาง่าย4 โมง 5 โมง
ฮะ
เขาง่าย4-5 โมง
เอาง่าย4-5 โมงแรกสิ
4-5 โมงเช้า
โอ้
เขาเที่ยงบ่าย 2บ่าย 3 4 โมง
โอ้
เออ
เป็นจังไดพ่อ FC คือสอบถามมาหลายแท้
ผมเพิ่นอยากถามบ้านเลขที่มั้ง
แม่นแม่น
ลืมให้เพิ่นไปวันน่ะ
เออ
เออลืมซะ ว่าลืม
ให้มาให้แต่เตะอิหยังก็อายุได้เนาะ
ให้อายุมากแต่ว่าคือว่าตายนะเพิ่นว่าเจ้าของตาย
เออ เออ
ตายก็เป็นศูนย์เนาะ
เออ
อายุก็ได้68 ปี
เออ
เออนั่นแหละเขาเจ้าว่าเบิดบ้านเบิดเมี่ยงแตกมาเบิ่งโคบโคบ
เออ
ก็ว่าโอ้ยเราตายดีตัวนี้
เออ
พระเจ้าผ่าขาวคุ้มด้วยครึ่งหนึงอยู่
อืม
<coughs> แต่บ่หันใจให้นางคนตายบ่หันใจเด้อเนาะ
แม่น
<laughs> บัดนี้ สุมพระเจ้ามาเบิ่งก็เจ้าเอารถเอาล่าไปแก้เต้นในบาทเนี่ย
เออ
เรื่องมันน่ะ
ในฝันน่ะ
มันก็คมฝันนี่เนี่ย
เออ
เอารถไปแก้เต้นมาพากันเอาเต้นเอาเหล็กลง เหล็กกันโยนใส่กันทิ่มมาดังแป้งบ้างมาเด้ง
เออ
ตาหูหน่อยได้ยินอยู่เด้
เออเออ
ตายอยู่ แต่ว่าตายแล้วไปแต่ว่าได้ยินอยู่แต่ว่า บ่หันใจเพิ่นแล้วก็ว่าตายเพิ่นละเบิดบ้านเบิดเมือง
เออ
เบิดตายแท้ๆบ่เหลือพ่อใหญ่จ้อยอะไรซั่น
เกิดได้หูเมื่อเกิน
ก็เลยหัวเมียขึ้น
โอ้ บัดนี้
เขาเจ้าโยนเหล็กใส่กันน่ะเต้นน่ะ
เออ
มันดังแป้งบ้างเลยได้ขาเต้นน่ะ
อื
ขาเหล็กน่ะ
ม
นั่นแหละก็เลยว่า ตายนี่ที่เป็นศูนย์
อืม
อายุผู้ขาเนี่ย68 ปี
เออ
ก็เลยว่า 068 แต่ว่าเป็นเลขบน
เออ ที่ไปที่มาของหมู่บ้านนี่
เมื่อวานนี้ความเก่าแล้วล่ะ
เออ บัดนี้ FC บ่แล้วเด้บัดนี้
ว่าแล้วเพิ่นบาดนี้ก็เลยบ่ได้บอกเพิ่นบอกเก้าเรา10พี่น้องเฮาบาด
คือว่าฝันดีแท้มื้อคืนนี่
เมื่อคืนโอ้เมื่อคืนฝันดี
เออ
โอ้ยฝันว่าก็เจ้าซื้อเนี่ยมาก้อยซอยสู้กันกินอยู่เนี่ย
ไอ้หยัง
เต็มเฮียน บาดเอาบุญผู้นี้เลย
เออ
เนี่ยเจ้าก็มาได้ใส่บ่ได้สั่งมาเด้เพิ่นเอามาให้เนี่ย
เออ
อ่ะมากินร่วมกันกินเฮียนจอแล้วคนซุ่มดีท่าน
เออ
พี่น้องกว้างไปก็หลายมาเอาเสียงมาสองหน่วยสามหน่วยพูดซาดกัน
อืม
ว่ากันซอยเนี่ยกินโอ้ยอิ่มหลาย
โอ
กินอิ่ม้น้ำสำราญหลายเมื่อวาน
สวัสดีปล่อยเลขไปแล้ว
เพื่อน ก็เรียกกับปล่อยไปแล้ว
อืมวันนี้เหลือทะเบียนบ้านเขามาให้มาถามทะเบียนบ้านกันบัดนี้ เขาว่าแม่นมาซุ่มแซวกันอยู่นั่นนี่ ทะเบียนบ้านตัวใดก็พอ
อันบ้านเลขที่น่ะทะเบียนบ้านน่ะมัน204เนี่ยลืมบอกนะ
เออ เออ
ลืมบอกไว้นำเนี่ย204
2 0
นี่ล่ะตัวหนึงน่ะเอาไว้เนี่ยเอาไว้แปะๆไว้จักหน่อยเนี่ยเพราะว่าตายอยู่บ้านเลขที่นี่
4 อืม อืม
ตายอยู่บ้านเลขที่ บ้านเลขที่204นี่นะ
อืม
นี่ล่ะตายแท้แน่นอนบ่เหลือ
ตัดตรงมาก็จะเป็น42
นั่นล่ะนั่นล่ะ
02ฮะหรือ2 04
04 204
อืม
คันว่าซื้อสองตัวเขาก็ซื้อ04
เออ บ่แม่นสิเป็นทั้งบนทั้งล่าง
จังว่าสงสัยอยู่เด้อคิดว่าอยู่น่ะ
ถ้าว่ามาลักษณะนั้นนี่เนาะ
คันมาลักษณะนี้สงสัยที่เป็นล่างว่า068เพราะว่าเลขบน
เออ
ก็ต้องซื้อเลขล่างหรอก
อายุนี่บนนี่แท้เลยเจ้
แท้ๆล่ะคิดว่าบ่มีทอนเลย
อายา
บ่มีทอนเลย
โอ้
แล้ว
บัดนี้
ก็ว่าขึ้นอีก
อืม
เพราะว่าตรงเป๊ะเลย
ว่าเรียกไปเรียกหมูขึ้นเดี๋ยวเขามาขาเนื้ออยู่นี่สิซื้อเนื้อมากินสิ
เว้ยเขาซื้อเนี่ยมาใส่สามล้อมาสนิเลยมาสู้กินอยู่เนี่ย
ไอ้ยา
เนี่ยมาแต่ใส่ว่ามาสู้เจ้ากินเจ้าพ่อใหญ่สั่นเว้ย
อา
กินก็ดีแล้วอ่ะ มากินลองมาจะค่ำเลยว่ะ
อ
โอ้ยืแซ่บหลายอิ่มหนำสำราญ
ม แสดงว่าเลขเขาแล้วพี่น้อง FC ฝันคักบัดนี้
มันใจเติบอยู่เด้เลขตัวนี้มันใจอยู่เด้วงกลมมาเลย
อืม
วงกลมเราไว้เลยตัวเนี้ยวงกลมเราไว้เลยนะ
อืม
068
อืม
068สองตัวกับ 68 เลขล่างเนี่ยก็ต้องซื้อ04
เออ 06 อืม
เนี่ย
เออ
มันบ่หลายตัวหรอกเลข
มันบ่หลายตัวหรอกเป็นไปได้เด้พี่น้อง
บ่หลายบ่หลายบ่หลาย
FC
บ่หลายบ่หลาย
เพราะว่าตัดจาก068มาเป็น0660อืม
06ตัวเลขกับแปลไว้เนี่ยกันตายไม่ได้ฟุ้นขึ้น
โอ้แต่ที่แน่ๆคืออายุล่ะติ
เนี่ยเครื่องอยู่บัก68นี่แหละ
อา
บัก68นี่โอ้ยแน่นอิงติ้งว่าลิมไว้
<laughs>
<laughs> นี่แหละตัวนี้แหละ
โอ้
ตัวคักตัวเนี้ย
แถมปล่อยแล้วเขามาซื้อเนื้อสู่กินเด้
ว่าในเลข 204นี่ให้ชื่อเลขล่างเด้อ
อา
ล่างซะชื่อ20กับ04แค่นั้นคือจบเลย
ตัดเอา
ตัดเอา เขากลับกันดอกที่นา
อืม อาแม่นๆ
นั่นแหละ มันที่มาจังซี่เลยเลข
ต้นโดนฝันเทื่อโอ้เข่งแท้เด้อพี่น้อง
โอ้
แน่นจริงๆพุ่นเด้อ
ยว่าหันก็ว่ามันให้ว่ามัน เขาเจ้าถือว่าสัน
จนได้กินน้ำโคกเลยติ
ได้กินน้ำโคกไปแล้วเขาเจ้ามาสู้กินเนาะ
เอาให้พ่อยกให้เบิ่งพี่น้อง อ่ะเพิ่มเติมมากก็คือ บ้านเลขที่พี่น้อง FC ให้เกี่ยวให้มาถามหลาย
นี่ละนี่ละ204นี่ละ
บ้านเลขที่แอดไปเบิ่งได้แอดว่าเบิ่งให้แล้วพี่น้อง บ้านเลขที่204ตัดเอานำไปเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่ง
รูปแบบแนวทางที่คุณพ่อเพิ่นเน้นหนักๆก็คือ068
นี่ละตัวนี้ละ
68
มือนี่สิได้หยุมมันละมือน่ะ
เออหาโชคหาหมานดิ
ค่าโชคจะมา ผมก็ได้ซื้อคือกัน
ไอ้ยา
งวดเนี่ย ห่อโพะแล้ว
ว่ามันสิบ่ซื้อเน็ตคักๆเลยดิ
นี่ก็หากันมากหลาย
อืม
โอ้ยฝันมาก วันข้างเดียววันเปิดแท่งหมดเลยวันเป็นกองสลากมาเลย
อ่ะขอบคุณขอบคุณคุณพ่อครับพี่น้อง
สั้นเอาไว้ไปเลย
FC ทุกท่าน
ได้
ขอบคุณขอบคุณพ่อจอยครับพี่น้อง FC ครับสวัสดีครับ
อ๋อนี่แล้วนี่แล้ว แบ่งแล้วพี่น้องแบ่งให้ชัดเจนแล้วบัด
อ่ะขอบคุณขอบคุณคุณพ่อครับ
อายุดีแห้งอายุมันตัวเย็น ลำลำเรื่อยๆทุกคน
มาให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อไปตามมาให้แล้วครับพี่น้องรูปแบบแนวทางของพ่อจอย รถแก่ศพผู้สันรอบา แก่ศพรอบที่ผ่านมาแก่ศพได้31ศพ ก็ว่าตั้งภาวนาไว้ รู้สึกเสียกัก31อยู่ว่าซั่น แล้วก็บ่ซื้อแล้วก็บอกที่ไทบ้านเขามื้อนี้อ่ะพี่น้อง FC ทุกท่านหาโชคหาหมานซั่นแล้วว่า รูปแบบแนวทางที่ FC ให้ไปตามครับพี่น้อง FC ก็คือ204เด้อบ้านเลขที่เด้อเดี๋ยวสิเขียนไว้ให้ บ้านเลขที่ตัวลืมเขียนพี่น้อง นี่พี่น้อง บ้านเลขที่204พี่น้อง FC ฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง FC เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบ แอดเองขออนุญาตลาลงสวัสดีครับพี่น้องครับ